มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบ กับครูหมิวกันนะคะ ในวันนี้ครูหมิวมีปริศนาคำทาย เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กบ มาให้เด็กๆลองทายกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ไว้ใช้ตักข้าว มีแขนยาวกว่าช้อน เอ๊ะ เด็กๆ รู้คำตอบหรือยังคะ ว่าคำทายนี้คำตอบคืออะไร เฉลย และคำตอบก็คือ ทัพพีนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ มาสะกดตามครูหมิวกันนะคะ ทออะพอทับ พออีพี ทัพพี มีใครตอบถูกกันบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ คำทายต่อมา อะไรเอ่ย เกิดมามีหางไม่มีขา พอโตขึ้นมา มีขาไม่มีหาง ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีใครรู้คำตอบหรือเปล่านะ เฉลยก็คือ กบนั่นเองค่ะนักเรียน นอกจากกบจะเป็นสัตว์แล้ว ยังเป็นชื่อมาตราตัวสะกดแม่กบด้วยนะคะ เด็กๆมาออกเสียงตามคุณครูหมิวนะคะ กอโอบกบ ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ มาต่อกันในคำทายที่ 3 ค่ะ อะไรเอ่ย เป็นสัตว์ตัวสูง รวมฝูงทุกคราว มีขาคอยาว ยืนก้าวเด่นไกล เอ๊ะ คำตอบในข้อนี้คืออะไรคะนักเรียน คิดออกกันหรือยังเอ่ย และเฉลยก็คือ ยีราฟนั่นเองค่ะ มีใครเคยเห็นยีราฟบ้างคะเด็กๆ มาสะกดคำนี้ตามครูหมิวนะคะ ยออียี รออาฟอราฟ ยีราฟค่ะ มาถึงปริศนาคำทายสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย ช่างงามสวยสม ดอกหอมชวนชม มีคมหนามแหลม ใช้แทนความรัก เอ๊ะ เด็กๆคิดออกหรือยังคะ ว่าดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย และเฉลยก็คือ ดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ เด็กๆมาออกเสียงตามครูหมิวนะคะ กออุกุ หอลออาบอลาบ กุหลาบ มีใครตอบถูกทั้ง4ข้อบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างคำศัพท์ที่มาจากมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งตัวสะกดที่ทำหน้าที่ในมาตราแม่กบก็จะมีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกดค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำใบงานพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบงานมาตราแม่กบก็จะเหมือนๆกับทุกใบงานที่ทำมานะคะ เรามาเริ่มอ่านคำศัพท์กันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง กบ กอโอบอกบ นักเรียนเห็นภาพกบกันหรือยังเอ่ย ถ้าเห็นแล้วก็นำว่ากบไปเขียนลงใต้ภาพได้เลยค่ะ ต่อไปคำที่สอง เล็บ ลอเอะบอเล็บ ภาพเล็บอยู่ภาพที่เท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากๆค่ะ และภาพเล็บก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเอง คำต่อไปค่ะ กุหลาบ กออุกุ หอลออาบอลาบ กุหลาบ มีใครเห็นภาพกุหลาบแล้วบ้างเอ่ย ถ้าเห็นแล้วก็นำมาเติมได้เลยค่ะ คำต่อมาค่ะ จอบ จออบอจอบ เด็กๆรู้จักจอบกันไหมคะ อยู่ภาพที่เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ และภาพของจอบก็คือภาพที่4นั่นเอง คำต่อมา งอบ งออบองอบ เอ๊ะ มีเด็กๆคนไหนรู้จักคำว่างอบหรือเปล่าเอ่ย และภาพของงอบก็คือภาพที่สองนั่นเองนะคะเด็กๆ มาอ่านคำสุดท้ายไปพร้อมๆกันนะคะ ทัพพี ทออะพอทับ พออีพี ทัพพี เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าทัพพีอยู่ภาพที่เท่าไรเอ่ย ถ้าเห็นแล้วก็นำคำว่าทัพพีมาเขียนให้ครบถ้วนได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักกับมาตราตัวสะกดแม่กบกันมากขึ้นหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนกันอีกหนึ่งรอบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ